เสนอแล้วเห็นด้วยหรือไม่ จ่ายเงินช่วยคนตกงานทุกคน คนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากผลกระทบของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานนะคะว่านายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลได้กล่าวถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบว่า ตอนนี้ทั้งวินจักรยานยนต์ แท็กซี่ แม่ค้าในตลาด ไม่มีเงินใช้ หมอนวดแบบปัจจุบันแบบโบราณก็ตกงาน คนทุกสาขาอาชีพ แม้กระทั่งแอร์โฮสเตส นักบินก็ตกงาน ถ้าเป็นเช่นนี้จะตกงานกันหมด และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐ ก็ได้อนุมัติเงินให้กับประชากรของเขาจำนวน หกสิบ ล้านครอบครัว จำนวนเงินครอบครัวละ สามหมื่นสองพัน บาท รวมเป็นเงิน สอง ล้านล้านบาท เป็นการให้เงินเพื่อไปแก้ขัดช่วงที่ไม่มีรายรับ ส่วนประเทศมาเลเซียก็ได้อนุมัติเงินให้กับประชาชนคนละ ห้าพัน บาท ดังนั้นจึงเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานำข้อเสนอเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า ให้เงินกับผู้ที่ไม่มีรายได้ในช่วงนี้จำนวน สิบห้า ล้านคน ซึ่งจะให้คนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท จ่ายในระยะเวลา สอง เดือนนี้ก่อน ซึ่งเราจะใช้เงินรวม สองแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อมาดูแลชีวิตคนที่ไม่มีรายรับ และไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบนี้จะเป็นไปอีกนานแค่ไหน ก็อยากให้ครม.อนุมัติเงินจำนวนนี้ เพราะเชื่อว่าเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังมีอยู่ นายมงคลกิจกล่าวนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะ ที่จะแจกเงินให้คนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับคนที่ตกงานไม่มีรายได้นะคะ ถ้าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ